จ้า จ้า เอาหมดแหนงน้อยๆ แน่ๆ เอาบ้องมันพี่น้อง แกงบ้องมันแซ่บๆ เลย ยำใส่ป๊อยๆ ป๊อยๆ ป๊อย
ปลาเห็ดเผาะบ่
จ้า ได้สี่แหนงจ้า จ้า แหนงหน่อไม้อ่อนๆ พี่น้อง แหนงงามแท้พี่น้อง แหนงงามๆ นั่น อ่อนๆ จ้า พี่น้อง แหนงงามๆ จ้า แหนงหน่อไม้น้ำหมอกอ่อนๆ จ้าพี่น้อง นี่ได้สามสี่แหนงแล้วจ้า จ้าพี่น้อง หน่อไม้แหนงน้ำหมอก อ่อนอ้วยๆ จ้า ปุ๊บ ตกแล้วจ้า นี่เลย หน่อไม้แหนงน้ำหมอกจ้า เต็มกำสาวมุ้ยเลยจ้า จ้า งามทุกคนอยู่แล้ว โอเคจ้า นั่น อ่อนแท้ จ้า อันนี้ขึ้นจากดินเด้อจ้า ตัดเอาเลย นี่พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ตัวนี้ก็ได้ มันแข็ง ก็งามแท้ตัวนี้ เนาะ นี่ จ้า สี่แหนง นี่อ่อนๆ นี่ ตกห้วย เสียดายจัง ตกห้วยแล้วแหนงงามพี่น้อง นี่โคตรสวยเลย อ่อนๆ เลยจ้า มันคือเก่าพี่น้อง พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า แหนงหน่อไม้อ่อนๆ
ได้ส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะ
จ้า
ที่เหลือก็ซ่อมแล้วนะ
แม่น
แม่นบ่
ซ่อมแล้วแต่ก็ซ่อม ตัวนี้ทันได้ซ่อม
เอางามๆ ครับ ซ่อมแล้วก็กลับเนาะ
จ้า
ได้ส่ำนี้เอาส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย